สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ อะไรในตัวคุณที่ทำให้คู่อริของคุณรู้สึกกลัว ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงเนาะ พลังงานวันนี้นะคะ ตัวอักษร 4 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ S K F W นะ อะไรในตัวคุณที่ทำให้คู่อริของคุณรู้สึกกลัว ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อย พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง โอ้ my god เป็นห่วงอยู่นะเนี่ย แต่แบบไพ่ขึ้นมาดีเลิศมากๆเลย Ten of Cups นะคะ โอเค เป็นห่วงอะ เป็นห่วงจริงๆ แต่ว่า <laughs> พี่ไพ่บอกว่า เธออย่าได้ห่วงใยฉันเลย Knight of Pentacles นะคะ พลังงานดีมาก หูกำลังใจมาเต็ม ว้าว ดีไม่จบ ดีไม่หยุดนะ Judgment นะคะ ขอขยับนิดนึง Judgment Judgment เราก็น่าจะตามด้วย King of Cups นะคะ พลังงานตอนนี้ดีมากๆเลยนะ ใจของคุณเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ทุกความรู้สึก ทุกเรื่องราวดีๆเรารู้สึกเหมือนคุณบอกกับตัวเองว่าอะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะพบจะเจออะไรอะ มันดีแล้ว มันสมบูรณ์แบบแล้วในตัวของมัน คือถ้ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณอะ แสดงว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นโจทย์ที่คุณจะต้องเรียนรู้จริงๆ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องทำความเข้าใจ หรือถ้าเคยได้ยินแล้วพูดบ่อยๆเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งนั้นดีเสมอ ฟังดูแบบว่า <laughs> ใครบางคนตอนนี้ถ้าเจอปัญหานี่คือแบบ จิกหมอนแล้วเนาะ ทำไมพูดอย่างนี้นะคะ เราเข้าใจนะ ในทุกหยดน้ำตาในทุกความเจ็บปวดอะมันทำให้คุณเติบโตนะคะ คุณจะเรียนรู้ได้ดีในวันที่คุณเจอปัญหาแบบนี้แหละ วันที่สุขสบายอะเราก็จะ enjoy เราก็ชิลๆเนาะ เราก็จะฟินไปเรื่อย แต่ถ้ามันมีปัญหาค่ะ มันจะทำให้เราแบบ ขุดค้นพบศักยภาพอะไรบางอย่าง หาวิธีการแก้ไข หาวิธีทางที่จะแบบเอาตัวให้รอดให้ได้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราดีใจมากที่สุดเลย กำลังใจของคุณดีมากเลย ความเข้มแข็งทางใจ คุณเป็นคนที่แบบ มีความเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพน่ายกย่องหัวใจของคุณจริงๆนะคะ เป็นคนที่ เจอปัญหาอะไรกับชีวิตอะไม่ค่อยงอแง อาจจะน้ำตาซึม อาจจะแบบ ถอนหายใจเนาะ แบบอีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมช่วงนี้เจอโปรโมชั่นเยอะจัง อะไรอย่างนี้ ก็ดีใจนะคะที่จักรวาลให้ความสนใจกับชีวิตคุณเป็นอย่างดี แต่ไม่ต้องจัดมาบ่อยๆแบบนี้ก็ได้ เราคิดว่าเขารักแหละนะ เขาถึงส่งเรื่องราวอะไรบางอย่างมาให้คุณ มันเป็นของขวัญจริงๆนะ พูดตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าคุณจะเข้าใจไหมอะ แต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้อะ ไม่สิ คุณผ่านมันไปได้อยู่แล้วนะ สิ่งที่เขาส่งบททดสอบมา เชื่อไหม มันไม่เคยเกินความสามารถของคุณหรอก มันต้องอยู่ใน แม็กซิมัมของแบบศักยภาพของคุณจริงๆอะ มันจะต้องมีทางออกที่ดีพร้อมสำหรับคุณหรืออีกนัยยะหนึ่งอะ จักรวาลเชื่อมั่นในตัวคุณมากเลยนะ มากยิ่งกว่าที่ตัวคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อว่าคุณผ่านได้ เชื่อว่าคุณจะมีการเรียนรู้เข้าใจเติบโตนะคะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้เขาอยากให้คุณดูแลจิตใจหรือว่ามีการ พัฒนาขีดระดับ ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตวิญญาณในการตื่นรู้เนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ใจต้องใหญ่สุดๆเลยนะตอนนี้ถ้าเจอปัญหาใหญ่มากใจเราต้องใหญ่กว่านะคะ แล้วต้องเชื่อมั่นด้วยนะว่าถ้าคุณมั่นใจสุดๆเลยอะว่าที่ผ่านมา ฉันทำความดีอย่างแน่นอนฉันเป็นคนดี ไม่มีอะไรต้องกลัว ความดีอะค่ะคนดีอะมันจะปกป้องดูแลรักษาตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะเป็น บทเรียนที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตในเรื่องของการยอมรับแล้วก็ให้อภัยก็ได้นะ ยอมรับว่าตัวเราก็ผิดพลาดได้ ยอมรับว่าคนอื่นก็ ผิดพลาดได้เหมือนกัน โคจรมาเจอกัน ความอะไรดี ความพังย่อมเกิดขึ้นนะ แต่คือเวลาอะไรที่มันพังอ่ะ มันแตกสลายอ่ะ มันไม่ได้แปลว่า มันจะย่อยยับไม่มีชิ้นดีและไม่มีเรื่องราวอะไรดีๆหลงเหลืออยู่เลย บางทีบางครั้งเวลาเราเจอปัญหามันเหมือนคลื่นสึนามิเนาะ มันพัดมันน่ากลัวมากเลย มันส่งคลื่น มัน กลืนบางสิ่งบางอย่างดูดบางสิ่งบางอย่างลงไปในทะเล แต่มันก็เหมือนมาชำระล้างไหม มาทำให้ทะเลสวยสดใสขึ้น แล้วก็มาเตือนด้วยเนาะ มาเตือนมนุษย์ว่าเฮ้ยอย่าชะล่าใจนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิต ถ้าเรามีสติ ถ้าเรา ไม่ ตระหนกตกใจ เราจะหาทางออกได้ เรามีศักยภาพมากพอนะคะ ความเข้มแข็งทางใจอะ เราให้คุณ 100% เลย ส่วนหนึ่งอะเราคิดว่า คุณมี บางสิ่งบางอย่างมาจากครอบครัวนะคะ อาจจะมีคนที่รักเนาะ มีคนข้างหลังที่รออยู่ มันเหมือนคุณไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอะ คุณใช้ชีวิตเพื่อใครสักคนหนึ่ง มันทำให้ มันมีพลังแบบคูณ10คูณ100ได้อะ คือบางทีบางครั้งถ้าให้สู้เพื่อตัวเองมันเหมือนมันเหนื่อยอะ มันอยากทิ้งตัวตอนนี้เลยอะ มันไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น แต่พอแบบหันไปสบสายตาแบลๆของใครสักคนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้นะคะ ต้องลุกต่อ ต้องไปต่อให้ไหว ต้องมีความสุขให้ได้ หรือว่าทำให้ชีวิตของใครสักคนที่เราดูแลอยู่ตอนเนี้ยดีขึ้นให้ได้นะคะ อารมณ์ว่าท้อไม่ได้ ท้อได้แหละ <laughs> แต่ไม่ถอยใช่ไหม เราจะไม่ถอยนะคะ เรารู้สึกว่าคุณอะขาที่คุณยืนอะมันแข็งแรงนะ ถึงแม้ว่าจะโดนลมแห่งโชคชะตาพัดโหมกระหน่ำสักเท่าไหร่อะ มันไม่ได้ทำให้ขาสองข้างเนี้ย ทรุดหรือว่าย่อตัวลงไปอะ เราเห็นถึงความพยายามในการหยัดยืนต่อสู้ ชีวิตที่ชีวิตก็สู้กลับเก่งมาก แต่คุณก็ฉันก็สู้กว่าอ่ะ เห็นไหม มันมีแบบ ลูกฮึดเนาะ มันมีความตั้งอกตั้งใจอ่ะ คุณเป็นคนทำงานหนักมากเลยนะ ทำงานหนักมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ การทำงานหนักสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณเองนะคะ มันทำให้เห็นถึง ความรับผิดชอบที่ตัวคุณมีนะคะ เรารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เวลามีเป้าหมายแล้วว่าคุณจะชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการ และเป็นคนที่ มุ่งมั่นกับความดีความศรัทธาของตัวเองเป็นอย่างมาก คือ ในชีวิตของคุณนะต่อให้ ต้องเลือกเดินทางสักกี่ครั้งนะ คุณจะไม่มีทางเลือกอะไรที่มันเทาๆหรืออะไรที่ไม่ดีอะ ไม่ชอบเดินเส้นนั้นนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่า เหนื่อยนะ ถ้าจะเดินแบบสายขาวเลยอะ สายที่แบบ ไม่เอาเปรียบใครเลยอะ คุณจะกลายเป็นเดอะแบกที่สมบูรณ์ แต่เรารู้สึกว่าคุณก็ทำด้วยความรู้สึกที่ก็เต็มใจนะคะ ขอเป็นคนดี ดีกว่า ยอมแพ้ให้กับ อำนาจ อะไรบางอย่าง แล้วต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดี เหมือนไม่สบายใจอะค่ะ ถ้าทำความอะไรที่มันไม่ดี เอาเปรียบคนอื่น เห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่สบายใจ ได้เงินมาเยอะก็ไม่สบายใจ ทำงาน เหนื่อยหนัก วัวตายควายล้ม แต่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะ อันเนี้ยโอเค เรารู้สึกแบบนั้น เนี่ย มันเป็นจุดพิเศษบางอย่างในตัวคุณนะ มันเป็นการวัดค่าของคนแบบหนึ่งเหมือนกัน ว่าคุณจะหลวมตัวไปไหมกับ กิเลสที่มาเย้ายวนเป็นบางทีนะคะ อ่ะ มาดูคำตอบของ Random ในคลิปนี้กัน แล้วว่า เอ๊ะ เราอะไรล่ะ ที่ในตัวคุณที่คู่อริรู้สึกกลัวนะคะ Temperance <laughs> พลังงานใจเย็นใจเย็น เป็นคนที่ใจเย็นหรือว่า ฝึกมาคะ ฝึกมาใช่ไหม คุณดิวกับความเจ็บปวดได้เก่งเนาะ Five of Cups เจ็บมาแค่ไหนก็ยังไปต่ออยู่ดี Queen of Swords ไหวพริบปฏิภาณของคุณเป็นเลิศนะคะ ใช้ ปัญญาในการแก้ไขปัญหาเนาะ ชอบจังเลย Nine of Cups นะคะ เนี่ย หัวใจดีๆ เนี่ยเนาะ หัวใจดีๆ ก็นำพาสิ่งดีๆ มาให้กับชีวิตของคุณ อีกสักหนึ่งใบ ว้าว Six of Pentacles คุณเป็นคนที่มีชีวิตเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง เรามองว่าที่คนอื่นเขากลัวเป็นเพราะว่าคุณน่ะมีความยืดหยุ่นในตัวคุณเองสูง นั่นก็หมายความว่าเวลาใครมาท้าทายคุณนะคะ มาผลักให้คุณล้มลง คุณก็จะเด้งขึ้นมาใหม่เหมือนตุ๊กตาล้มลุก หรือถ้าเขาพยายามตัดแข้งตัดขา คุณก็กระโดดได้ <laughs> นึกออกไหม มีวิทยายุทธส่วนตัวนะคะ ในการจัดการแก้ไขปัญหา แต่คุณจะ มันมีความใจเย็นอะคุณไม่เกี้ยวกาด กับตัวเองกับความรู้สึกซึ่งเป็นเรื่องดีนะ คือเวลาชีวิตมีปัญหามันเหมือนมีอะไรขุ่นๆมัวหมองในใจใช่ไหม คุณจะไม่เป็นคนที่ ไปกวนให้น้ำมันขุ่นเพิ่มอะแต่คุณจะเป็นคนที่เหมือนเอา เขาเรียกอะไรนะสารส้มไหมไปแกว่งอะแล้วทำให้มันใส คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปะทะกับปัญหาค่ะ ลักษณะการ react ของคุณนะมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ the best of the best ดีที่สุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะคะ คุณจะไม่มีคติแบบซัดมาซัดกลับไม่โกงอะแต่คุณจะ เหมือนแบบ ถ้าเจอใครทำอะไรที่ไม่ดีใส่อะฉันก็จะต้องไม่ไปเป็นคนที่ฉันไม่ชอบสิ อะไรทำนองเนี้ย มันดูแบบ ฝืนฝืนแล้วเหนื่อยมากนะ เพราะบางทีบางครั้งเรารู้สึกว่าการ อดทนอดกลั้นอะข่มอารมณ์อะยากเหมือนกันนะ ยิ่งถ้าทำตอนที่เหนื่อยเนี่ยโห ใช้พลังงานมากกว่าปกติซะอีก แต่เนื้อนาบุญที่คุณสร้างเอาไว้ครั้งนี้ค่ะ มันจะส่งผลไปไกลมาก คือสิ่งที่คุณทำเนี่ย เท่ากับว่าคุณไม่ต่อกรรมแล้วนะ คือคุณอาจจะทำกรรมแล้วเวียนมาเจอกับใครสักคนเพื่อที่จะชดใช้อะค่ะ แต่คุณเลือกที่จะไม่ต่อกรรมในการเจอกันชาติใหม่ใช้กันคืนกันวนอยู่อย่างเงี้ย มันจะเป็นลูปที่ถูกตัดโดยคุณ คุณเหมือนแบบ เจอใครสักคนถ้ามัน toxic มากๆ หรือมันแย่มากๆอะเจอกันหนเดียวก็ เข็ดอิบอายแล้วเนาะแบบเข็ดสุดๆแล้วอะใครจะอยากเจออีกนะคะไม่ได้อยากเจอแล้ว ที่อดทนเนี่ยคือแบบ เหมือนตั้งใจทำบุญฝากบุญไว้ให้ตัวเองชาติหน้า คือถ้าแบบยังต้องเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม มันยังต้องเจอ ขอให้ชาติหน้าเจอกันเบากว่านี้หน่อย ชาตินี้ขอรับเอาไว้ละกัน ถ้ามันจะหนักหนาสาหัสนะคะ แล้วก็ เหมือนคุณทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความหมายสำหรับคุณไปซะหมดนะ คือแบบ จะตัดสินใจทำอะไร จะเลือกสิ่งใดในชีวิตอะค่ะ เลือกที่จะมี reaction กับใคร เลือกที่จะปฏิสัมพันธ์กับใคร เลือกที่จะคบใคร จะตัดใครออกจากชีวิตอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเป้าหมาย มันมีขั้นตอนนะ มันมีความละเอียดละอ่อนอยู่กับ สิ่งที่คุณเลือกอะค่ะ แล้วเราก็มองว่าคุณใช้เวลา คุณให้เวลากับสิ่งสิ่งนี้มากนะคะ เหมือน เหมือนขั้นตอนตอนนี้เหมือนคุณทำตัวเป็นกระชอนอะกระชอนที่กรองสิ่งสกปรกหรืออะไรบางอย่างออกจากชีวิตของตัวเองอะ มันก็จะ ต้องคอยดูหน่อยเนาะคอยสอดส่องหน่อยว่ามันมีอะไรหลุดมาบ้างมีอะไรที่แปลกปลอมบ้างในช่วงนี้นะคะ ใดๆก็ตามอ่ะ อันนี้มันยังมาจากอุปนิสัยของคุณเนาะใจใหญ่ใจโตใจดีใจมีคุณธรรมมีศีลธรรมเนี่ย เวลาคุณทุกข์อ่ะคุณจะทุกข์ไม่นานนะ คือก็ร้องไห้เหมือนคนอื่นเขาแหละก็เสียใจแหละแต่คุณจะ เหมือนแบบ เก็บความรู้สึกเอาไว้อะแต่ก็ไปต่อชีวิตยังต้องเดินต่อคือเป็นคนที่ move on นะเจออะไรมาหนักกดดันแค่ไหน move on ได้เสมอใช้คำนี้เลยเสมอนะคะ ทุกๆความผิดหวังอะที่ผ่านเข้ามาเจอคุณจะเหมือนแบบเพ่งมองกับมันอยู่พักหนึ่งนะเหมือนให้เวลาตัวเองอยู่สักพักหนึ่งอะมองเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าสิ่งนี้ให้คุณหรือให้โทษให้อะไรกับคุณบ้าง คือเหมือนพยายามทำความรู้จักความทุกข์ความผิดหวังของตัวเองอะดูว่ามันเป็นแพทเทิร์นไหมมันเจอเรื่องนี้ซ้ำหรือเปล่า ถ้ามันเจอซ้ำอะแสดงว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ คุณต้องเรียนรู้แหละเพราะถ้าแกะแพทเทิร์นนี้ไม่ได้อะเดี๋ยววนมาเจอกันใหม่แน่นอน คุณจะมองความ ผิดหวังเป็นความสวยงามได้ในวันหนึ่งเสมอนะคะลักษณะคนแบบนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธคนนะหรือโกรธง่ายก็หายเร็วอะ หรือเป็นคนที่ให้อภัยเก่งก็ได้ ต่อให้ใครมาทำให้คุณเสียใจสักเท่าไหร่นะคะขอเวลาคุณนิดนึงนะ ด้วยที่คุณมีความสุขจากตัวคุณเองอะ คุณจะไม่ทับถมตัวเองแล้วคุณจะไม่เอาความทุกข์ไปใส่ในใจของตัวเองเพิ่ม เหมือนพยายามมองพยายามเรียนรู้แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปอันเนี้ยเป็นความชาญฉลาดในการใช้ชีวิตของคุณ ลักษณะของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองสูงมากนะคะมีความชัดเจน ในตัวเองสูงมากเช่นเดียวกันความชัดเจนเนี่ย หลายคนไม่ชอบนะแต่ตัวคุณไม่กลัว เพราะมันไม่มีอะไรต้องกลัวมากไปกว่านี้แล้วนะคะ คือคุณจะกล้าพูดกล้าบอกในสิ่งที่คุณมองเรารู้สึกว่าถูกหรือไม่ถูกใช่หรือไม่ใช่ดีหรือไม่ดี เรายิ่งเจอเรื่องที่เสียใจมาเยอะๆอะ แต้มบุญคุณจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆคุณจะดูแลตัวเองได้เก่งขึ้นคุณจะมองคนขาดขึ้นคุณจะอ่านเกมได้คุณจะไม่หลงกลไปกับ คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนน้ำตาลเคลือบอะแล้วอาบยาพิษอะไรทำนองนั้นน่ะคุณจะไม่บ้องแบวและไร้เดียงสาอีกต่อไปอะค่ะ ทุกๆความผิดมันคือบทเรียนของคุณทั้งสิ้นแล้วคุณสามารถเปิดบันทึกของคุณเล่มนี้ได้เรื่อยๆเลยเรียนรู้เทคนิคแล้วก็หมั่นที่จะพูดคุยกับตัวเองสื่อสารกับคนอื่น เรียนรู้ทำความเข้าใจที่มาที่ไปอะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น คือคุณจะไม่ปล่อยให้เรื่องราวเกิดขึ้นแล้วแบบเดินผ่านไปเฉยๆนะ ไม่หือไม่อือไม่สนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ยิ่งเป็นเรื่องอะไรที่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจนะ คุณจะใส่ใจอย่างละเอียดเลยอะแล้วดูแล้วคุณจะพลิก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับไวรวดเร็วมากๆนะคะเขาเรียกอะไรอะ skill การเอาตัวรอดของคุณอะคือขั้นสุด อยู่กับสถานการณ์ไหนร้ายแรงที่สุดแค่ไหนอะ คุณจะไม่ถลอกปอกเปิกอะจะไม่เจ็บช้ำมากคุณจะมีวิธีการที่จะค่อยๆเหมือนตะล่อมอะเอาตัวเองออกจากสถานการณ์หรือผู้คน หรือ สิ่งใดสิ่งหนึ่งอะค่ะที่มันบีบคั้นคุณมากๆคุณ เรียกว่างี้ได้ไหมคุณเหมือนน้ำอะน้ำมาเทอยู่ในภาชนะไหนมันก็ตามเป็นรูปนั้นนะลักษณะคุณเป็นแบบนั้นเลย ในขณะเดียวกันน่ะ ผู้คน อาจจะหลงกลคิดว่าคุณยอมก็ได้นะแต่ความจริงแล้วอะไม่ใช่หรอกคุณตั้งรับของคุณอยู่คุณหาวิธีการของคุณอยู่คุณอาจจะทำเป็นแบบสดใสบ้องแบ้วไร้เดียงสาเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะทำเป็นแบบไม่หือไม่อือไม่อะไรใดๆแต่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในใจทั้งหมดเลยนะ ความชาญฉลาดของคุณอะมันมีจริตของความอ่อนโยนมันเลยทำให้เวลาคุณฉลาดอะคุณไม่ฟาดคนอื่นเวลาไม่ฟาดอะก็ไม่พังก็ไม่ยับนะคะ มันจะสามารถออกจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้อย่างแบบ จะบอกว่าหวุดหวิดก็ได้เนาะแต่คือ มันจะไม่ยับเยินอะ มันจะไม่แบบแหลกกันไปข้างอะมันจะไม่ สุดโต่งไปขนาดนั้นนะคะ เรามองว่าคุณจะทำทุกวิถีทางแล้วก็ คุณมีความสามารถพิเศษในการเอาชนะใจใครสักคนได้นะ เอาชนะใจไม่ใช่หมายความว่าไปอยู่เหนือเขานะคะแต่เอาชนะใจหมายความว่า ไม่ไปขัดกับใครสักคนจนทำให้ตัวเองเสียผลประโยชน์ คุณรักษาผลประโยชน์ของตัวเองโดยการเอาใจไปแลกนะ คือสมองก็มีแต่สมองต้องแอบแอบไว้นิดนึงเดี๋ยวเขารู้หมด แต่เอาใจเนี่ย เอาใจทุ่มเท เอาใจใส่ลงไป ใจเนี่ยเป็นพื้นบุญเป็นเนื้อนาบุญของคุณในทุกๆชีวิตนะ หมายความว่า กี่ภพกี่ชาติกี่ทุกเหตุการณ์นะคะ ใจมาสติปัญญามาไหวพริบมา แต่ใจจะเป็นเบสจะเป็นฐานต้นทุนบุญกุศลของชีวิตของคุณเสมอ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ ตั้งใจส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คน คือคุณเป็นคนที่ไม่มีจิตคิดทำร้ายคนอื่นน่ะ ฉะนั้น ต่อให้คุณเจอเรื่องที่ยากที่สุดอ่ะ คุณก็ไม่อยากไปทำร้ายใครเขานะ คือเหมือน มีความอ่อนโยนอะรู้ว่า คือการโดนทำร้ายมันเจ็บปวดนะ แล้วถ้าคุณเคยเจ็บปวดอะทำไมถึงอยากจะทำให้คนอื่นเจ็บปวด มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณมาก แล้วเหมือนคุณแบบ ถือศรัทธาในข้อนี้ว่าอะไรที่ตัวเองเคยโดนอะจะไม่ส่งต่อให้กับคนอื่น หรืออย่างน้อยที่สุดอะค่ะ จะระมัดระวังให้ถึงที่สุดเท่าที่ตัวคุณเองจะทำได้ ฉะนั้นคล้ายๆคติอันนี้ไหม แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร อะไรทำนองเนี้ยมันมีความยอมอะยอมแล้วก็หยวนนะคะ แต่ยอมในพื้นฐานของความดีนะ ไม่ใช่ เจอคนไม่ดีแล้วก็ยอมให้เขาทุบอยู่อย่างนั้นนะไม่ใช่นะคะ ถ้าเจอคนไม่ดีแล้วเขาทุบเนี่ย ไม่ต้องทุบเขากลับ แต่ค่อยๆเฟดตัวเองออกมา หรือว่าขอความช่วยเหลือหรืออะไรใดๆ ขั้นตอน process มี แล้วอันเนี้ยมันจะทำให้ ศัตรูหรือคู่อริเขาอยากทำร้ายเขาก็ทำไม่ลงนะ มันแบ๊วมากเลยอะ คือแบบ ใครจะอยากสู้กับคนที่แบบ ยอมอะนึกออกปะ คนที่เขาอยากสู้แล้วหรือว่าฟาดฟันแล้วมันอะเพราะว่าอีกคนนึงแบบดูออกฤทธิ์ออกเดชก็น่าหมั่นไส้ใช่ไหม แต่คุณไม่มี energy นั้นน่ะ ไม่มี energy อยากตอบโต้อะไรใดๆกลับเลยนะคะ เขาจะสู้ยังไงอะ ถ้าเขาเป็นขออภัยเนาะ ถ้าเขาเป็นหมาที่เห่าอะมันเห่าอยู่ตัวเดียวอะมันไม่มีหมาอีกตัวอะมันก็ ต้องเงียบไหม มันไม่มีอะไรตอบกลับ มันไม่สนุกเนาะ หรือว่ามันไม่ได้รับอะไรใดๆเลยอะ หรือถ้ามันเป็นกรรมของเขาอะค่ะ เขาก็จะกระทำอยู่ข้างเดียว แล้วคุณยืนดูอยู่เฉยๆ แล้วรอให้กรรมนี้มันจบ บางทีมันอาจจะไม่เฉยๆหรอก เราก็เจ็บปวดไปกับสิ่งที่โดนกระทำไปนั่นแหละ แต่เราไม่ส่งต่อแล้วเนาะ ให้มันจบ เท่านี้นะคะ เราก็ยังมองว่าบุญวาสนาในความดีที่คุณทำครั้งเนี้ย การสู้ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนนี้น่ะ ในท้ายที่สุดอะค่ะ เทพเทวดาหรือคนที่เขาดูแลหรือเขามองมา เขาก็ย่อมรู้ว่า เขาควรที่จะช่วยเหลือใครสนับสนุนใครใช่ไหม หรือแบบ มองดูมันก็ต้องน่าสงสารนะมันต้องได้คะแนนความสงสารนะอย่างหนึ่งแบบโอ้โหโดนกระทำขนาดนี้ยังจิตใจดีอยู่เลยอ่ะมันน่าชื่นชมนะ มันน่าชื่นชมมันน่าเป็นกำลังใจหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ เชื่อเถอะค่ะผลบุญทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะมันย้อนกลับมาที่ตัวคุณแน่นอน มันไม่ได้เข้ามาวันนี้พรุ่งนี้แต่ยังไงมันก็มา คือคุณทำฐานบุญไว้รองรับชีวิตของคุณแล้วอะคุณแค่รอวันที่กรรมเวรกรรมมันหมดอายุเฉยๆอะคือแค่นั้นเลยที่เหลือก็คือรอไปเสวยบุญไป รับสิ่งดีงามที่คุณได้ทำไว้เท่านี้เลยนะคะ ค่ะเหล่านี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย